หลวงพ่อท่านเคยบอกถึงอานิสงส์ของเส้นทางธรรมยาตราพระผู้ปราบมารเอาไว้ว่าอานิสงส์ที่ลูกทุกคนได้มาพร้อมใจกันประกาศคุณบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วยความเลื่อมใสจะได้อานิสงส์อย่างน้อยๆดังนี้ หนึ่ง ทำให้เราได้เกิดในตระกูลสูงคือเกิดมาแล้วมีตระกูลที่สูงมีคนนับหน้าถือตา สอง ได้รับความเคารพนับถือกราบไหว้เป็นที่ยกย่องทั่วไป สาม เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย สี่ กิตติศัพท์อันดีงามจะขจรกระจายสว่างไสวไปทั่วโลกทีเดียว ห้า เป็นผู้มีศรัทธาตั้งมั่นเป็นสมาธิฐิบุคคลและ หก จะได้มนุษย์สมบัติอันเลิศทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องสมบัติอัศจรรย์ในภพชาติต่อๆไปด้วยข้อต่อมาคือเมื่อมีทรัพย์แล้วจะไม่ประมาทไม่ตระหนี่แล้วก็จะทำบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถข้อต่อไปข้อที่แปดจะมีโอกาสทำบุญในบุญญาเขตอันเยี่ยมกับทักขิไณยบุคคลข้อเก้าจะมีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปข้อสิบจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานในเร็ววันอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทั่วโลกด้วยจ้า